สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำหมูหมักนมข้นหวานทอดค่ะเพื่อนๆค่ะพี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก็มีนะคะสันคอหมูค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้สันคอหมูประมาณ 800 กรัมนะคะ เราจะหั่นเป็น เส้นยาวๆพี่กาญจน์ก็สาธิตให้ดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆที่มีอยู่ในครัวเลย เราก็จัดออกมาสัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ พี่กาญจน์ไม่ได้สปอนเซอร์ พี่กาญจน์ก็หยิบมาเฉยๆแหละ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น นมผงค่ะ นมผงนะคะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกัน น้ำปลาอย่างดีนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เราใส่น้ำปลากับน้ำมันหอยเนาะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ถ้าเราชอบหอมๆเราจะเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นแป้งทอดกรอบของอิมพีเรียลนะคะ จะลงมาทอดดูว่าลักษณะจะเป็นแบบไหน จะกรอบกรุบแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นั่นแหละ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำหมูหมักนมข้นหวานทอดของพี่กาญจน์ก็ครบเรียบร้อย เราก็เอาชามมาเลยค่ะ จัดการเอาหมูนะคะ ใส่ลงไปในชามนะคะ อันนี้เป็นสันคอหมูนะคะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริกไทยป่น อันนี้นมผงนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ ลืมต้องใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พี่กาญจน์ก็จะใส่ น้ำมันงานะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้หอมๆ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะประมาณสัก10 กรัมค่ะ เราก็จัดการคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้นะคะให้เขาเข้าเนื้อสักประมาณ2 ชั่วโมงหรือว่าจะค้างคืนไว้ก็ได้ค่ะ พอครบชั่วโมงพอครบถ้าเรารีบทอดนะเราก็2 ชั่วโมงเราก็ทอดได้เลยค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่กาญจน์จะแรปเอาไว้นะคะจะหมักเอาไว้ นี่พี่กาญจน์ก็เอาออกมาเทสให้ดูนี่ครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะทอดได้เลย เดี๋ยวเราเตรียมแป้งนะคะแป้งทอดกรอบของเรา ทอดแป้งทอดกรอบอิมพีเรียลนะคะเอาใส่ชามเลยค่ะ แต่เนื้อแป้งเขาจะนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่กาญจน์จะใส่สักครึ่งถ้วยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปคลุกค่ะ เอาเส้น หมกคอหมูนะคะสันคอหมูของเราเนี่ยคลุกหรือหมูหมักน้ำนมสดนมข้นหวานของเรานี่เองคลุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะจะคลุกลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็คลุกไปก่อนเดี๋ยวเวลาใส่กระทะจะได้ไม่เสียเวลา เราก็เอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะสักประมาณครึ่งลิตร ท่วมๆหน่อยพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะเราก็เอาหมูลงทอดได้เลยค่ะ พี่กาญจน์ก็จะตัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่ช้าบางทีก็ดูแล้วก็เบื่อนะ ว่าฝ่าหมูจะสุกพี่กาญจน์ก็เลยตัดคลิปมาให้ดูนะคะลักษณะจะประมาณนี้ทอดไฟประมาณปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ พอหมูเหลืองได้ที่เราก็ตักขึ้นพักให้เย็นก็ทานได้แล้วค่ะหรือไม่ก็ทานแบบอุ่นๆนะคะ จะบอกว่าทานร้อนก็ไม่ได้เดี๋ยวปากพองเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะทานกับข้าวเหนียวนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวสวยร้อนๆอร่อยทานเพลินทานเพลินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูหมักนมข้นหวานทอดของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ